สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thunder Sport 4 นะครับ วันนี้นะครับครูท็อปมารีวิวไม้รุ่นหนึ่งนะครับจาก VS ที่ครูท็อปเนี่ยเคยลงคลิปคร่าวๆไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ วันนี้จะมาจัดเต็มกันเลยนะครับ วันนี้นะครับครูท็อปก็ขอนั่งรีวิวหน่อยนะครับ เพราะว่าครูท็อปเนี่ยเพิ่งสอนเสร็จนะครับ แต่จัดเวลามารีวิวไม้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ไม้รุ่นนี้นะครับก็ชื่อว่ารุ่น VS Turbo นั่นเองนะครับ VS Turbo ก็มีทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกันนะครับนั่นคือ VS Turbo 200 นะครับ 210 230 240 และ 260 นะครับ ทั้ง 3 ตัวเนี่ยสเปคเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่สีเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของไม้กันก่อนเลยนะครับ น้ำหนักไม้นะครับ 4U 82 กรัม ก้านกลาง balance 295มิลลิเมตรนะครับ รองรับการขึ้นเอ็น 28 ปอนด์ จุดเด่นของ VS Turbo เลยนะครับ ก็คือใช้วัสดุ 24T นะครับ High Modulus Graphite ตัวก้านเนี่ยเป็น nano carbon tube นะครับทำให้ก้านเนี่ยดีดได้ดี ไม่กระด้างนะครับ เวลาตีเนี่ยจะรู้สึกนุ่มมือ ซึ่งตัวก้านเนี่ยจะเป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับของ VS Turbo นะครับ ส่วนตัวเฟรมเนี่ยเป็นเฟรมลู่ลมนะครับทำให้ไม้เนี่ยหน้าไวมากขึ้นครูท็อปเนี่ยได้ลองตีดูแล้วนะครับ ลูกตบเนี่ยทำได้ค่อนข้างหนักนะครับ ก้านเนี่ยดีดได้ดีมากๆ ตีเสียงดังเล่นเกมบุกก็ดีนะครับ ใครชอบเกมบุกไม้ตัวนี้ถือว่าดี และที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตัวไม้เนี่ยมีสถานมือเล็กน้อยนะครับ เนื่องด้วยวัสดุเนี่ยยังไม่สูงมากนัก แต่โดยรวม VS Turbo เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากๆ ลงเกมสามารถเล่นเกมได้ดุดันนะครับ เกมรับเนี่ยทำได้ดีกลางๆนะครับ ภาพรวมเนี่ยเป็นไม้บุกได้เต็มตัวนะครับ ตัวนี้ก้านดีดี ตีง่าย ตีได้ทุกระดับมือนะครับ สามารถ control ลูกเนี่ยได้ดีมากๆ ด้วยราคาไม้ VS Turbo นะครับเพียง 990 บาทเท่านั้น คุ้มมากเลยนะครับ ยิ่งสำหรับมือใหม่เนี่ยถือว่าราคาเนี่ยไม่แพงมากเลยนะครับ feel ครูท็อปนะครับคิดว่าตัว VS Turbo นะครับสามารถออกลูกตบเนี่ยแล้วก็ตีหน้าไม้เนี่ยได้ไวกว่าเล็กน้อยนะครับ น่าจะเพราะตัวเฟรมลู่ลมนะครับและก็ตัวก้านเนี่ยที่ดีดได้ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ที่สำคัญก็คือลูกตบเนี่ยทำได้เสียงดังมากๆนะครับ เอ็นที่ครูท็อปใช้ในคลิปก็คือ VS V5 0.65 มิลลิเมตรนะครับ แต่การเลือกไม้นะครับ ความชอบของแต่ละคนเนี่ยก็ต่างกันนะครับ ก่อนซื้อเนี่ยถ้าได้ลองตีเนี่ยก็จะได้ไม้ที่เราเนี่ยถูกใจมากขึ้นนะครับ ไม้ VS ราคา 990 บาทตอนนี้นะครับก็มีอยู่ 2 รุ่นนะครับนั่นคือ VS Turbo นะครับที่มาใหม่กับ VS Blade นะครับตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่ Blade 7,600 นะครับ 7,500 แล้วก็ Blade 7,700 นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สอบถามร้าน Thunder Sport ได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็รีวิวสั้นๆนะครับ เพื่อนๆคงได้เห็นไม้ VS Turbo นะครับแบบครบถ้วนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Thunder Sport 4 ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ ลูกตบดุมากนะครับ ตัวนี้สนใจนะครับ สอบถามไลน์ดีข้างล่างได้เลยนะครับ